เข้ามาด้านในได้แล้วกุตดา มาหาปลาเจาะ โดยสารมากับเสียทัศน์ครับ เอามอเตอร์ไซค์เข้ามา เดี๋ยวขากลับก็จะเอามอเตอร์ไซค์ออกไปให้เสียทัศน์เสียทัศน์จะเอาแบ็คโฮกลับไป มาได้จังหวะพอดี นี่ครับป๋าเจาะ เก็บงาน นะครับเก็บงาน หลังคันครับแนว slope เนี่ยเดิน เกี่ยดินใส่หลังคันปัดให้สวยงาม แล้วก็ ดึง slope ให้สวยๆหน่อย ส่งงานครับ เดี๋ยวนายช่างจะเข้ามาตรวจ งานขุดลอกกุดตาดา นะครับที่ อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์โดยทีมงานฟ้าบันดาล แดดร้อนๆเลย เข้ามารอบนี้ไม่มีร่มมาครับได้ ใบยูคาลิปตัสนี่แหละ เป็นร่มให้จะได้ถ่ายได้ เออ สักสี่ห้านาทีหน่อยไม่งั้นละยุ่งครับ อากาศร้อนอย่างนี้มือถือนี่ไม่สู้ดี หลังฝนตกก็แดดจ้าอย่างนี้แหละ เครื่องจักรที่อยู่ด้านในมี Sunny เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี มีพี่โม่นะครับ สองหนึ่งศูนย์ แล้วก็มีรถหกล้อบรรทุกถังน้ำมัน ก็เดี๋ยวเคลียร์เสร็จก็ออกไปพร้อมกันครับ นี่ดึงขึ้นมาบาเจาะ สวยๆเนียนๆ สวยงามครับสวยงาม เสียทัศน์ขยับตัวแล้ว เดี๋ยวหกล้อนี่ผู้ช่วยศิลป์จะมาเอา ตรงนี้ที่เขากั้นน้ำไว้เดี๋ยวก็เปิดครับ สวยงามสวยงามปะเจาะ แดดร้อนมาก ร้อนจริงๆ ขยับไปเรื่อยแล้วครับ อ่าไม่ไหวแล้วมือถือร้อนจีแล้วครับเจอกันใหม่ครับ